สวัสดีครับอีสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมบ่าวหูดำครับ นะครับพี่น้องมาเอาปลาขอนกันครับ ปลามีดิครับ
มาค่ะ พามาเอาป่าอีกพี่น้อง
มันบอลอยู่ครับแวบๆๆอยู่
ลงมาก่อน
มาครับภาษาปลา
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะเสริมสาก่อนแล้วก็จะเปลี่ยนกับนายหูดำ เอาป่าก่อน จะได้
ปลาดินครับพี่น้อง
คำไว้กระย่านนะ กูนะ ป่านี่ มันสิคำไว้กระย่านกระดูก ขาด
ขาดด้วย
สวิงขาด
เลยขาด ต้องค้ำไว้ครับพี่น้องเส้นปลาออก
สวิงทำไมมันหนักพี่น้องวะ
มีหมองหอยนี่ ละมือละ
คอพี่น้อง เก็บไปนะโอ้ย
บกง่ายอยู่แล้วครับพี่น้องมาหลายน้ำ
มาหลายน้ำหมดละ
แต่เป็นบวกควายใช่ไหมนี่ ไปครับ บกแล้วครับพี่น้อง ปลามีครับแต่ทำภาษาบอลดีดี ปลาครับ ปลาดินเนี่ยพี่น้องเราเป็น
ปลาอยู่ด้วย
ปลาหลายครับคอ
มาหลายพ่อเลยมึง
คุณ แต่เราต้อง พูดครับอยู่ทั้งโคกมันอีก เก็บบ่ถึงกันถึงปลาควาบุญไม่น่ะ
ที่ดูขึ้นค่ะ เนี่ยตรงนี้ปะ
ผมแห้งไปนะเธอหนามเนาะ
หนามมด หนามไมยราบต้น
คอมาเถอะ
คอหน่อยค่ะผมนะ ตัวใหญ่ๆเสียนคือเขานี่ บ่ทัน เพราะว่าเป็นมีเสียนหาป่าไง ของเขานี่เสียนหาป่าหน่อย เด้
นั่น
คอค่ะ
สอง
เดี๋ยวนะ มาแถวนี้ก่อน นี่หมดเดี๋ยว คอ
คอสองสามครับ ตีนที่เคีย
หมดแล้วก็ไม่นี่ เขาก็จะไม่ได้คิดต่อนั่น มันไปน้องได้น้องได้ เอาบ่เหมือนหันก็ว่าเป็นตะเหลืออีกพี่น้อง
ไปครับ
อย่า
เพิ่นเริ่มหมุนแล้วครับพี่น้องปลาไหลครับ
หมดแน่ๆละมื้อนี้ เดี๋ยวหาน้ำลองก่อนนะคะ
น้ำติ่งปุ๊บ ผมพยายามเสียบสาวพี่น้องต้องสำเร็จครับ ต้องบกครับ นี่เราพอนั่น
ตะคอน่ะมันหลายอยู่
แต่เป็นหมูต้มนะฮะเก่ง
เป็นหมดตม
ถอยเลยครับเบิดครับ เดี๋ยวที่หมูบวกนะครับน้ำ
น้ำมันขันแต่อยู่หมองบอก
ปั่นไปเลยเถอะ ใส่อีกบวกหนึ่งเลย ไปขิง บวกนะครับอันนี้กันเลย ต้องไปเหยียบเนี่ยเหยียบมันเขาห้อยเลยนะครับ ปลาไหลเลย คือปลาคอเขาแล้ว ขึ้นได้ใช่ปลาคอเขาละ
ทางกันนั่นไหมเนี่ย
โอ้ปลาครับ พุ่นปลา
มึงป่าพี่น้อง มันนี่จะพยายามไม่ให้เพิ่นเขาหอยถ้าสันห่อบ่หมดอีก
เพื่อเขาห้อยแล้วมัน ไม่ได้เลยครับ
ยังได้ยินเสียงอยู่
มีทั้งพี่
เลย หลายป่าปุ่นนะคะ แห่งอีหลีล่ะก็บ่มีหม่องไปเอาดอกปะเนี่ยค่ะสิลงแต่น้ำหนองปุ่นล่ะ ช่วงนี้ก็เอาปลาคอนไปก้อนค่ะ ดีดเดดีดแดง ดีดเดดีดแดง
สมชื่อมันเนาะปลากระดีไปเลย
อันเฮาเก็บได้อยู่นี่ สะอาดหลายเฮาก็บ่ได้ไปเฮ็ดพุ่นหลาย เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้อง คอยเก็บไปนำ ปลากระเดิดแพเร็วเร็วได้แพ แพเร็ว มันก็ดีอยู่ดอกมันก็เป็น ป่าที่ส่งสัญญาณให้เฮารู้ว่าป่าขอนอยู่นี่
นี่ดิดดิดดิด
ดิดดิดดิดเสียง
เสียง
เดี๋ยวหลายอยู่เด้อเนี่ยพี่น้อง นี่ตอนนี้เขาตักใส่
นี่ตักสามันซื้อ
ตักสามาซื้อเด้อเนี่ย หอยน้อยหอยใหญ่เอาหมด ไปเลี้ยง ตัวนี้หน่อยเสียที่จริงเขาเป็นว่าอยากหมกอยากอ๋อนะค่ะตัวนี้หน่อยกำลังอ๋อพอดี เขาก็ไปเลือกเอา เห็นไหม ตับเต่า ให้ตับเต่าก็มี โอ้ยงูเห่า
โอ้โห พี่น้องงูเห่าไงครับ
โอ้มาจะใส่เธอ
เพิ่นมากินปลา
มาแม่
ไปไปไป
ไปเร็ว
เร็ว
โอ้ตายเกือบย่องหลังคอยอ่ะ เกือบบ่เหลียวเบิ้ง
ไป ทางไปทางมัน ยกขออีกไป
โอ้งูเห่าของแท้
ของเทียนะครับพี่น้องยกขออีก
มันออกมาจะใส่บุญเนี่ย
เพิ่นมากินปลาเห็นน้องสาปลาปลาดิน
เนาะ
ไปเลยไปเลยพุ่นน่ะเพิ่นมากินปลาเสียน่ะเถอะ
เอาค้อนดึกซะไหมเถอะ
ไปไปเร็วไปเร็วมาขอปลากัน
งูเห่าแท้เลย
งูเห่าของแท้ครับพี่น้อง
บอกแล้วดงงูเห่า
ดูงูเห่าของแท้ครับวันนี้
บ่หลายอีหลีดิ
เด้เพิ่นมากินปลาเสียน่ะเสียอีก
เพราะว่าเพิ่นเห็นทุกมือ เบิ่งเธอออกมามา
เดี๋ยวอย่าดึงให้เพิ่นไล่เพิ่นคอเพิ่นไป ไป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 พอทางไปทางมันพอแล้วแบ่งกันกินแล้ว เห็นไหมครับพี่น้องเฮ้ยมาแล้วครับมาทางเขาแล้วไปแม่ไปแม่ไปแม่ ไปไปไป
งูเห่าเด้อน่ะพี่น้อง
ไป มันมากินปลาเขาเฉย ของไฟของมันแล้วนะแบ่งกันแล้วไป
เกือบหนีเพราะทันข่อยอ่ะ
โอ้ ไปไป
รู้คนอยู่นี่ยังบ่ย่านนะถือว่าบ่เนาะ
ไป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  ไป ทางไปทางมันไปคู่กับยุหันครับพี่น้องไปมันไม่กินปลาเสียครับ
เก็บกินหมดปะเนี่ย
กินเบิดปลาผู้หนึ่งสาผู้หนึ่งกินน้ำกันยังไงวะ เฮ้ย ไปไปไป ไปไป ไป
โอ้เกือบเป็นคนนี้บ่ทัน
โอ้ เฮ้ยขึ้นแนวไปเห็น
เอ้าพอได้ยินเสียงป่าลงมาเนาะ
มันไล่ป่าลงมาไปไป อ้าวเพิ่นก็มาขวางทางมูไว้ปะนี่ ผู้ด่าเพิ่นกินปลาเถอะพี่น้อง
ไปกินปลาในคุกอันนี้ไปดิ
โอ
โอ้ถูก้ไงแท้
ตัวนี้พี่น้องเบิ่งตัว
โอ้ยนี่ล่ะอันตราย ยามป่าขอนอยู่หนองนี่ มันบ่มา
ใกล้ๆนี่ครับพี่น้องใกล้ๆกันนึง
ทั้งดังทั้งหลังเสาเสื่อมคักๆแน่ๆ
เสือหมูอยู่นี่ครับคุณยายนี่
ว่าแล้ว
ไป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 เงาก็บ่ไปปะนี่
เขาต้องพอจากมือนึง
คู่เฮาได้เถอะปะนี่นะ นั่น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 
แม่เบียดเลยเด้อเป็นดีเด้อ มันมาไล่กับบ่หนีเด้อ
เอ้ยแม่แม่
เด้อบ่ได้ขาเด้อไล่เด้อ
ไป
เฮ้ย ไกลแล้วไปเถอะ
ยังไม่ไปอยู่หมู่ปลาอยู่เหรอ ไปเก็บมันตัวนั้นเขาขึ้นมาไปเถอะพอแล้วโอ้คนคิงลูกพี่น้อง คนโมไปเถอะครับมันอยู่ใกล้ๆนี่เลยเก็บมันตัวนั้นก่อนเด้อ
บ่แม่นหรอกบ่แม่นอยู่ ให้ตุ่มซะหรอ
นี่ตัวนี้ก่อนเอาปลาคอกัน
ไปเด้อทางไปทางมันเด้อพวกแมงดาเด้อ
ไปเด้อ
แมงดา
โอ้มันลงมากินปลาเขาเสียเนาะ
จอบเบิ่งซอยกินเด้อ ที่มาสาให้งูกินแล้วนะ
มันกินของเขาจนอิ่มแล้วเนี่ย โอ้ตกใจไว้ครับพี่น้องคนเนาลูก
ไปเอาน้องอื่น
ไป
คือสมใจบ่ดี
ครับพี่น้อง เดี๋ยวบุดีนะครับมันอยู่ในนี่แล้วมันบ่ไปใส่อะไรเนี่ยอุ้มนี่ครับใกล้ๆหน่อยๆนี่ ไปเก็บของเก็บของ
เอาไปเพิ่นซะ
เอาไปเพิ่นครับไปครับนี่นะครับน้องงูเห่าดกงูเห่าครับพี่น้อง
<laughs> หลงงูเห่าของแท้
เมื่อวานนี้เพิ่นว่าเห็นบ้านมาเฝ้าอยู่รถเลยเพิ่นนั่นน่ะ
อันนี้ยังดีเลยค่ะยังเป็นแค่งูเห่า ก็เลยเสริมบ้าน มันมีหลายตัวงูเห่า มันไม่ใช่งูเห่า
พอกันไปเถอะพอละพอละ
เสียดายเนาะ ปลาไม่เมื่อยที่กัน
หาไม่เมื่อยเพิ่นเอาไว้เพิ่นกินซะเพิ่นว่าจงไว้เพิ่นนะ
เอาถือเอาคู่กับจบ
ไปครับ โชคดีครับ นะหันไปเห็นพอดีเนาะ เพิ่นบ่ย่านคนเลยเนาะ นางหันไปเห็นพอดีเป็นโตครับเฮ้ยคนหนาวลูกพี่น้อง
แค่ไม่เบี้ยบอกไงเนาะ
เพิ่นบ่ย่านเลยเนาะ
มาทางหลังเขาพอดี เกือเป็นเขาบ่เบิ่ง ไปพี่น้องมาเก็บป่าก่อน
ไปครับ เก็บปลาครับพี่น้อง ปลากำลังกินเลยหลายๆครับ
เก็บบ่หมด เอาไว้เพิ่นกินน้ำ
งูเพิ่นลงมากวนก่อนครับ <laughs> เพิ่นมากวนดอกเนาะ มองเพิ่นกินครับ
เอาไว้ ดึกไล่เพิ่นซื้อๆเด้อค่ะ
แต่เพิ่นบ่หนีครับ
มันบ่หนีบ่ได้ขู่มือบ้าน บ่ขาดอกเพราะว่าแถวนี้
แถวนี้เพิ่นบ่ให้ขาครับ
บ่ให้ขาเด้อค่ะ
เขาก็มีแต่ไล่ขึ้นไป
ดงงูเห่าที่ว่าสุดๆมาสู้ฟัง อันนี้พี่น้องยังเห็นตัวน้อย <laughs> เบิ่งขนาดคนอยู่หันยังบ่ยากนะ
คนอยู่ใกล้ๆนั่นเนาะเพิ่นแล่นลงมาหาเพิ่น
มาทางหลัง มาทางหลังก้นเสริมพอดี
ปลาน่ะ
แห้งปลาคอนนี่เพิ่นยังจะอยู่
เพิ่นกินฟึบฟึบฟึบมันอื่นเฉยมุดกินเฉยเนาะ
เสยปลาคอใหญ่ข่อย
ปลาคอมันไล่ปลาคอลงมาตัวนั้นเพิ่นกินเลย
ปลากระเดินนี่เพิ่นบ่อิ่ม ปลากระเดินมันกินยากก็ปลาคอเด้ ปลาคออาปากมันก็สิหมอง
ปลาก็ได้หลายอยู่นะเนาะกำลัง
มุดเข้า ปลากันยังบ่ทันได้เคลียร์หยังอยู่ค่ะ
ยังบ่ได้เคลียร์ครับก็สาแล้วพอดีเพิ่นหูจักเวลาเลยเนาะ
คือว่า มุตสะแล้ว
บกปุ๊บปุ๊บไปกินปั๊บเลย
ดีนะเพิ่นบ่มาช่วงเฮางุมอยู่ดีๆตกจุบโอ้ยเดี๋ยว ว่าบ้าก็อยากได้ได้เป็นนะพี่น้องผมนำไปป่าเขาด้วย เนี่ยพุ่นนะ
หลายๆเด้ครับพุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ครับ ปลากำลังได้นะครับ ยังไม่เอาเขาบวกไงเลยนะเธอเนาะ <laughs> บวกไงมันลงไปลุยก่อนครับ
บวกไงเพิ่นลงไปลุยเขายังบ่ทันได้ลงอยู่ค่ะไปหาต่อกับบ่ไหวดอกเพราะว่าเพิ่นบ่หนี
นั่น
มันลงมาอีกแล้วบ่บุญเนาะเขาหนีเนาะ
ถึงหน่อยนี่ละเฮ้ยเบิ่งหน่อย
แพ้แม่เบี้ยเพิ่นแล้วเนาะแต่ย่านนี้ เขาก็เจอหลายเทื่อแล้วล่ะ
เจอหลายเทื่อเต็มเทื่อนี่คักๆครับ
เพราะเทื่อนี้ประสันชิดเลย
<laughs> มันบ่ย่านเลยครับ
ขอให้เพิ่นนั่น ปกป้องคุ้มครองเขา เขาบ่ขาเพิ่นจะเทื่อเด้
ไปครับ
ไปล่างอยู่หม่องอื่นดอกสุดสมย่านมันป่านะค่ะพุ่นน่ะ ไปเล่นหนองนะอีกก่อนค่ะ
นี่ครับมันเลี้ยมหมดครับพี่น้อง
พี่น้อง
หนีจากบัวพุ่นครับ
ป่าเหลือตั้งหลาย
ปลาเรือไหลครับเขาหนีจากบัวพุ่นมาไปงู
เอาเก็บหลังโคกแล้ว
ไปครับเก็บมันถึงเก็บนี่พาขึ้นมาดินี่ ไปขิง
นะคะ
นี่ตัวนี้เหยียบ ไปขิงครับ
มันบ่ได้ระยะนะ
เนี่ยเธอ จ้าครับ
มันสูง ก็เลยว่าทั้งที่ให้เพิ่นออกมาเราเอาได้อยู่ดอกซะ
บวกนี่บ่เบิด
เดี๋ยวค่อยมานำเก็บอีก
เดี๋ยวนะ
แต่ย่านเพิ่นยุ่งสิหนึ่งเนาะ
ไปครับ
คอพี่น้อง
คอแต่เบิ่งถึงนี่เธออยู่ในป่านี่ ปลาไหลครับพี่น้องเบิ่งมันดิ้น ไปเฉยๆมันลีเท่ามันบ่
สอง นี่เด้
ขอหน่อยครับสองตัว
สองตัว มาเลย
นี่ตัวหนึงเลยเถอะ ตัวหนึง
สี่ตัว
นี่ปลานี่มาเถอะหากินน้ำปลาครับ
ปลา
ยำหมูมาครับวันนี้พี่น้อง
เป็นตะปา เป็นหมดเก่งเก่ง
มุดตม
มาพี่น้อง เอาให้หมดเลย หมดเลยมือนี่ ไปลุยเพิ่น เนาะ อันเขายังบ่ลุยเพิ่นก็สิเก็บง่ายกว่า เห็นแต่งูแหละมาจอดอยู่นี่ เต้นดงลงมาหามัน ย่าน ย่างเดียว
เดี๋ยว
อืม
ตรงนี้ข้างหลังเนี่ย
โอ้น้ำของถัง
ไปขิง
พี่น้อง มันจะปาก
มันจะหาง
แต่หางก็ได้ก็ได้อยู่ มันให้มันพี่น้อง
หลายเลยครับ
หลายอยู่ นี่ จะปลา ปลาดุกเธอ
ปลาดุกหน่อย น้องเต้นน้ำหน่อยเถอะน้ำหลายหลายครับพี่น้อง
น้ำลาย โอ้โหนั่นนั่นโอ้ปลาดุกหมด หลายนะ
ขอเย็นไว้ครับคุณ
พี่น้อง ปลาดุกค่าเต็มเลย ถังมากัน
อย่าเพิ่งออกมา ขอเพิ่งมุดลึกแล้ว
ปลาดุกค่ะ
หนึ่งตัว สองตัว
สาม
ปลาดุก
ปลาดุกหมดไหน
ปลาดุกอีก
ปลาดุกอีกค่ะ นี่หมดเลยปลาดุกนะ เห็นบ้านยังเหลืออีกเลย ดุก มันไม่เข้าไปนี่อะไรหรอ องค์เพิ่นบัดเนี่ยเธอ ไม่ต้องหลายตัว ว่าเป็นห้าหกเพิ่นบ่
แบบปลาดุกมัน
ห้าหกตัวพุ่นเนาะ
ปลาดุกปลาดุกตองมันแล่นลงไป
หลายเนาะ ดุกหลายอยู่เด้อค่ะ ว่าเพิ่นบ่ใหญ่ดอก
นี่ปลาคอ
ปลาคอหน่อย
มันดีดีดี
เพิ่นบ่ไปนำเฮาเพิ่นก็เซ็ตนกคือเก่า
เดินไปเถอะ
เนี่ย
ไป อ๋อ ไปเบิดเลยล่ะ
เอาดิ
ไปดูอีก ได้หลายเด้อครับพี่น้อง พุ่น เลี้ยงหมออยู่เกียงครับพี่น้อง
เกลี้ยงแล้ว ไม่เสียดายนะ
อยู่นี่ เบิดแล้วบัดเถอะ ไปครับ พี่น้องเก็บไปถึงความ
โอ้โห ไม่ใช่แล้วเนี่ย เต็มกำพอนี้นะ เนี่ย มันหลายอ่ะ นะ เต็มกำมือละพุ่นนะพี่น้อง เล่นออกไปยังได้หลายนะพี่น้องมึงบ่อนี่ก็ได้ตื้มกันตั้งหลายค่ะพุ่นนะ
หลายเด้อบ่
ได้หลายเพราะว่าปลาดุกหลายอีก บ่อนี่เบิ่งมือนี่เดี๋ยวจะไปล้างสู่เบิ่งค่ะ
เบิ่งปลาเขาพี่น้อง
เบิ่ง ล้างกันได้อค่ะพุ่นนะ ได้หลายคือเก่าเนาะเถอะเนาะ
ได้หลายครับ
เดี๋ยว
ได้หลายก็ครับปลาดุกปลาค่อน้อยครับ ยังจะได้หลายครับ งูบ่มากินของเขาก่อน มันยังบ่ย่านคนอีกอยู่ครับ คนน่ะ
ล้างดีๆกันนะพี่น้อง
โอ้ ซ้อนปลาดุกก็หลาย
นะคะ
นะครับ งานเขาครับ ไปเลย
ได้แมงดาพร้อม
มีแมงดาพร้อมครับ
<laughs> มีแมงดาพร้อมค่ะ
นี่ครับ
ตอนนั้นพี่น้องผลงานน่ะ มึงดูค่ะ ปลาดุกกะหลายเนาะเธอเนาะ
ปลาดุกกะหลาย
ปลาดุกน้อยพุ่นน่ะ เต็มหมดพี่น้อง แต่ปลาดุก ในหมู่ดำไปปล่อยป่านเพิ่นสิอยู่พุ่นนี่
เพิ่นอยู่ก็แล้วเพิ่นได้กินหัวอาหารนะพี่น้อง ครับ เอ้ครับ ผลงานเขาพี่น้อง
ผลงานมื้อนี้แหละค่ะ พี่น้อง
ล้างกันครับ
ล้างส่งกันค่ะ คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้สาวเฉิ่มกับนายหูดำนำเด้อค่ะ ไอ้จังใดก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ
เจองูพี่น้อง